สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Lineage 2 Mobile นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดให้บริการในส่วนของ store เกาหลีมาก่อนนะครับ ตอนนี้จะเปิดให้บริการที่ไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเองนะ เปิดพร้อมกันเลยนะครับในส่วนของ 2 เซิร์ฟนี้นะครับ ใครที่อยากจะเล่นใหม่นะครับก็สามารถโหลดได้เลย ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิป ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นผ่าน PC โดยโปรแกรม Purple นะครับที่เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อเล่นเกมนี้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งกราฟิกจะสวยมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้านล่างเหมือนกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเคยเปิดที่เกาหลีมาก่อนนะครับ ไม่ใช่เกมใหม่นะ เป็นแนว MMO นะครับผมโอเค ทีนี้ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็กดเข้ามาดูครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟเวอร์ทีเดียวนะครับที่เปิดอยู่นะครับผมอันนี้ผมจะเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับนี่ตามนี้มีให้เลือกนะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ มันจะบอกเลยนะครับว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมลองเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ไว้นะครับเลเวล20 นะครับ ก็กด Connect เข้าไปได้เลยนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับโอเคเลยกดเข้าไปครับผม จริงๆเนี่ยเราสามารถกด setting ได้เลยนะครับ มันจะมีให้ปรับในส่วนของกราฟิกต่างๆ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวเกมได้นะครับ อันนี้คือตัวละครนะครับที่ผมได้เล่นไว้ แล้วก็ตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองของตัวเกมที่มันออกแบบมาให้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ลื่นๆมากเลยนะครับผมตามนี้กด create เข้ามาหน่อยนะครับ ในส่วนของสายอาชีพก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ ที่จะมีให้เราเลือกนะครับนี่ฮะมี human มี elf นะครับผม ตามนี้นะมี Dark Elf นะครับนี่ครับผมมี Orc แล้วก็มี Dwarf ครับผมตามนี้เลยนะ สามารถเลือกในส่วนของสายอาชีพเพิ่มเติมจากตรงนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับ พวกสายของมันเนี่ยนะฮะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าแต่ละสายเนี่ยมันเลือกอาชีพไหนได้บ้างนะครับผมบางสายเนี่ยมันก็เลือกแค่ได้แค่ไม่กี่อาชีพเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าเราอยากจะเล่นอาชีพไหนยังไงนั่นเองนะครับผมเมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กด select มาแล้วก็ทำการกดตั้งชื่อนะครับ คือตัวเกมนี้มันจะไม่มีให้เราทำการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครนะครับ รูปลักษณ์ตัวละครจะเป็นตามที่เราเลือกแบบนี้เลยนะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เพศมันจะล็อกไว้ด้วยนะ นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาที่ตัวละครตัวเดิมผมนะครับ ตรงนี้นะในส่วนของการลบตัวละครเราก็สามารถลบได้นะกดตรงนี้ครับแล้วมันก็จะมีบอกนะว่าเราจะต้องเลเวล60นะครับ แล้วก็ใช้เวลา 7 วันนะในการลบตัวละครนะครับ มันถึงจะลบได้โอเคเนาะโอเคมากด enter เข้าไปครับผม ชึบมาแล้วนี่ครับเข้ามาแล้วข้างในเซิร์ฟเวอร์ก็จะสังเกตเห็นว่า คนเล่นก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดเองนะสำหรับของญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับ ตัวเกมก็สามารถหมุนได้ครับนี่ฮะหมุนได้แบบนี้นะครับซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม คือภาพสวยนะสวยมากๆนะครับเป็น Lineage 2 Mobile ที่ภาพสวยจริงๆนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวเกมเนี่ยถามว่ามันแตกต่างจาก MMO อื่นๆไหมก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของ quest ตรงนี้นะแบบ auto นะครับแค่เรากดติ๊กไปนะครับตัวละครมันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติตรงนั้นแล้วนะครับเนี่ยกดติ๊กไปมันก็จะวิ่งไปแล้วเห็นไหมฮะแล้วสังเกตนะครับว่ามันจะมีในส่วนตรงนี้ด้วยนะนี่ครับให้เรากดปุ๊บเนี่ยมันจะ warp ไปทันทีทันใดตามจุดนั้นๆนะครับบางอันเนี่ยมันจะ warp ฟรีแต่บางอันมันจะ warp เสียเงินนะครับผม นะโอเคทีนี้เราอยู่ในเมืองเนาะนะครับนะตอนนี้นะครับตัวละครต้องบอกก่อนว่า skill up ไปแค่ไหนเอ้ยไม่ใช่ skill ดิตัวละคร level up ไปแค่ไหนนะครับก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมี skill เกิดขึ้นมาเหมือนเกม MMO อื่นๆนะอันนี้เราจะต้องทำการซื้อนะครับหนังสือ skill ก่อนถึงจะสามารถที่จะเรียนรู้ skill ได้นะครับจากด้านล่างนะครับหนังสือ skill ซื้อจากไหนนะครับเนี่ยซื้อตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า ตัว NPC แต่ละตัวเนี่ยคือตัว NPC ทำอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น skill เราจะซื้อจากตรงนี้ครับ skill book ไปเลยครับวิ่งไป เห็นไหมฮะมันจะวิ่งไปหาละนะครับผม แต่อาจจะวิ่งแบบ <laughs> วนๆนิดนึงนะครับนี่มาแล้วเห็นไหมฮะนี่ครับแล้วมันก็จะมีขายอยู่นะครับในส่วนของ skill book นะครับต้องบอกเลยว่า skill book เนี่ยแพงมากๆครับเนี่ยมันมีขายนะครับผมเป็นของสายอาชีพนั้นๆนะครับแล้วก็ดูให้ดีนะว่า มันของอาชีพอะไรนะครับเนี่ยอย่างเช่นผมเล่นธนูมันก็จะเป็นอาชีพธนูเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีดาบมีอะไรด้วยนะครับก็ลองดูดีๆนะครับสมมุติผมจะซื้ออันนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า skill นี้มันคืออะไรกดค้างครับกดค้างทีหนึ่งนะครับเนี่ยฮะมันจะขึ้นมาแล้วครับแล้วมันจะบอกว่า มันเป็น skill อะไรยังไงแบบไหนนะครับผมนะครับก็ ลองสำรวจดูดีๆก็แล้วกันนะครับก่อนที่เราจะซื้อนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเราซื้อในส่วนของหนังสือ skill เรียบร้อยแล้วนะครับสมมติผมซื้อนี้เนาะ โอเค มาจัดไปกด add นะครับแล้วก็กด confirm นี่ครับกดซื้อเลยนะพอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับหนังสือ skill เราจะอยู่ในกระเป๋านะครับกดเข้ามาขยายเข้ามาดูนะครับมันก็ จะอยู่ใน นี้นะครับด้านล่างด้านล่างหน่อยนี่ครับเห็นไหมเนี่ยมาแล้วครับแล้วก็แค่กด double click ครับผม2ครั้ง นี่ครับมันจะทำการเรียน skill เรียบร้อยนะครับมีหนังสืออันหนึ่งอันนี้กดไปเลยนะครับ skill มันขึ้นมาแล้วนะครับเรากดดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมโอเคนี่ครับ skill ใหม่มาแล้ว โอเคนะครับก็กดมาใส่นะครับผม นี่ครับ อันนี้มันเป็น skill ติดตัวนะเนี่ยนะครับผม โอเคทั้ง2อันเลยนะฮะที่เราเรียนรู้มาใหม่นะครับเอาลงตรงนี้ไม่ได้นะครับเป็น skill ติดตัวนะครับผม นะก็เลือกดูนะครับแต่ถ้า skill ไหนที่แบบมันสามารถที่จะเอามาใช้ได้ตรงนี้นะครับเราก็แค่กดติ๊กแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับในช่องว่างตรงนี้นะครับ และนี้เนี่ยเวลาที่จะให้ skill มัน auto นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะกดขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ยถ้าจะให้มัน auto นะครับกดคลิกลงนะครับผมมันก็จะทำการ auto นะครับเนี่ยคลิกลงไปเลยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าบาง skill มันก็จะใช้ auto ไม่ได้นะ มันจะมีบอกอยู่นะครับประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวเกมนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือในส่วนของคลาส แต่ละคลาสเนี่ยนะครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะ นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูตรงนี้ครับนี่กดเข้ามาที่คลาสนะครับมันจะมีในส่วนของคลาสให้เราเปลี่ยนนะครับสมมุติว่าตอนนี้ผมเล่นธนูอยู่แล้วผมอยากจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมเรียนรู้แล้วนะครับผมแบบมีหนังสือมาเรียนเป็นคลาสเปลี่ยนคลาสได้แล้วนะครับเนี่ยมันจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็กดเปลี่ยนได้เลยปึ๊บเห็นไหมฮะมันเปลี่ยนคลาสแล้วเว้ยเป็นคลาสอื่นแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ใช่นักธนูนะ นะครับก็จะมีแบบอันนี้คือความพิเศษของตัวเกมนี้นะครับแล้วก็เนี่ยฮะมันจะมีระดับความ rare ของมันเห็นไหม
その程水の
นี่เลยนะครับผม
お
星の光があれば
สี ไหนว่า rare สุด
どこでだって生きていける。
อ๋ออันนี้แหละนะครับสีแดงๆนี่แหละนะครับ rare สุดแล้วสีม่วงดินี่ฮะ
その
นี่คือตัว rare นะ
魔法の水魔法の炎のように
ตัว rare ทั้งหลายนะครับดูดิ อยากได้จังเลยว่ะตรงนี้โอ้โหน่ารัก
我が王国水の子らよ。
นะครับ
邪魔する。
ขึ้นอยู่กับความโชคดีของเราว่าเราเปิดเจอหรือเปล่า
また俺の邪魔をしたら
นะครับแค่นั้นเองนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นตัวเดิมดีกว่านะครับผมโอเคนะครับ
生かしておかない。
เดี๋ยวกดเข้ามาดูตรงนี้ ผมมีนี่ไงผมมีอันนี้อยู่นะครับ เนี่ยกดเรียนรู้นะครับนี่ครับ โอเคกดไปเลยครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับให้เรามาเปิด search หานะครับผม สุ่มหานะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรเพิ่มเติมเข้ามานี่เห็นไหมนี่ครับเราได้มาแล้วแต่คือ <laughs> มันไม่มีอะไรดีๆเลยโคตรเกลือนะครับผม เนี่ยมีแค่สีเขียวๆอันนี้ตัวเดียวเลยนะครับแต่นี่ผมได้มาเยอะแล้วนะ ดูอีกทีหนึ่งครับคลาสนี่เห็นไหมเพียบเลย อยากจะเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ไปซื้อหนังสือ skill มานะครับแล้วก็มาเรียนรู้ skill ของมันเพิ่มเติมนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการต่อสู้กันดีกว่ากด warp หน่อยดิ ถ้าเกิดเราจะ warp ครับ warp ไปยังจุดนั้นๆได้เลยนะฮะเพื่อที่จะไปรับ
多くの黒幕が
quest เห็นไหมแล้วก็กดเรียนรู้ quest นะครับแล้วก็ warp ไป
サバンだったそうですね。
นี่ครับ นี่ไม่ต้องเดินให้มันยุ่งยากครับผม แต่แค่มันจะเสียเงินในบางพื้นที่แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมทีนี้มันก็จะโจมตีอัตโนมัติครับเพราะว่ามันมี auto hunt อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ฮะก็ปล่อยให้มันทำการแบบจัดการไปนะครับผมตามนี้นะครับเปิดใช้อันนี้หน่อยผมจำไม่ได้ว่ามัน เรียกว่าอะไรนะครับอันนี้แต่ว่ามันจะทำให้เราแบบว่าโจมตีแรงขึ้นนะครับ นี่ฮะ โอเค ใช้หน่อยนิดนึงนะครับ มันจะได้ยิงเร็วขึ้นนะครับ ใช้ยา auto ใช้อะไร auto พวกนี้แล้วก็แค่กดนะครับเหมือนกันนะครับคลิกลงนะแค่นั้นเองนะครับผม นี่ การโจมตีมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหม skill อาจจะไม่ได้อลังการมากมายนะในส่วนของตัวเกมนี้เพราะว่ามันอิงมาจากในส่วนของ Lineage ที่เป็นเวอร์ชัน PC นะครับ นะเพราะว่าเวอร์ชัน PC ก็ skill มันไม่ได้อลังการมากมายนะครับมันจะคนละเวอร์ชันกันกับ Lineage อีกอันหนึ่งที่มันเปิดมาให้บริการก่อนหน้านี้นะฮะ นะครับจะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับตัวเกมก็จะมีพวก quest พวกอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะให้เราแบบทำการกดรับนะครับสามารถ teleport ไปได้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของความสำเร็จตรงนี้นะครับทำอะไรสำเร็จแล้วก็มากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผม ดูกระเป๋าเปิดดูว่ามีอะไรให้เราใช้ในส่วนของ item นะครับที่เราจะแบบกดใส่เราแค่กด double click นะครับนี่อันนี้คือถอด double click อีกทีนึงคือใส่นะครับแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถที่จะทำการแบบว่า up status นะครับได้นะครับก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับนี่เข้ามาดูนะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่า status ตัวละครตัวนี้อะไรยังไงเท่าไหร่แล้วเรากดตรงนี้ครับสมมุติว่าเลเวลเรา up นะฮะมันจะมี status มี point นะครับให้เรามา up ได้ตรงนี้แล้วก็ดูนิดนึงนะครับว่าอาชีพนั้นๆเนี่ยที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันควรจะ up อะไรอย่างเช่นของผมนักธนูนะครับผมก็น่าจะ up DEX อะนะฮะจะได้บอกว่าโจมตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะมีหลบหลีกด้วยอะไรเงี้ยนะครับ AGI นะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็ลอง up กันดูนะในส่วนตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้หน่อยนะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของร้านค้านะขายของอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมนี่ฮะมีของขายนะครับมีทั้งเงินที่แบบเนี่ยตรงนี้ที่เราได้มาแล้วก็มาซื้อได้นะครับลองมาเปิดหาดูนะครับแล้วก็เนี่ยมีอะไรพวกนี้นะครับเป็นเหมือนแบบระบบกาชานะครับมาเปิดหาของอะไรเงี้ยตรงนี้เลยนะครับผม นะก็ลองเข้ามาดูกันนะครับมีอะไรอีกเนาะมีระบบปาร์ตี้เหมือนกันนะครับเกมนี้เนาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะเนี่ยมันจะมีพวกตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวอะไรวะ ขอเรียกเป็นแบบสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็สามารถสุ่มหาได้นะครับ การ์ดต่างๆอะไรเงี้ยที่มาสุ่มหาเนี่ยก็ได้จากกิจกรรมนะครับมันก็จะมีระดับความแรงของมันเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแต่ละตัวมันก็จะเพิ่มความสามารถให้ไม่เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ Max EXP เฮ้ย Max MP นะครับตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะมันจะบอกอยู่ all damage อะไรพวกนี้นะครับผมความสามารถจะไม่เหมือนกันเลยนะครับตามนี้นะก็ลองเข้ามาดูนะครับตรงนี้เพิ่ม damage ด้วย นะครับผมแล้วผมมีเรียนรู้ป่ะวะเดี๋ยวก่อนนะผมมีให้เปิดป่ะนี่ไงมีให้เปิดอยู่ครับก็ลองเปิดดูครับ น่าจะได้มาใหม่แล้ว ไหนดูซินี่ไง นี่ครับตัวใหม่ เห็นไหมฮะแต่ว่าความสามารถก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย2 <laughs> ตัวนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะเฮ้ย quest นี้เสร็จแล้วนี่หว่าก็กดไปนะครับเพื่อที่จะ warp ไปส่ง quest แค่นั้นเองนะครับผมเข้ามาในเมืองแล้วเห็นไหม
漁師様、例の方です。
นี่ เกมนี้มันเล่นไม่ได้ยากนะ แล้วก็มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วไงนะครับ ทีนี้ setting เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับผมตรงนี้ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูที่ setting ตรงนี้นะครับ ปรับกราฟิกนะครับผมก็เนี่ยครับกดเข้ามาที่ setting อันนี้นะครับผมแล้วก็กราฟิกคืออันนี้เลยนะครับมาปรับเอานะครับเนี่ยแล้วก็ปรับได้เลยตอนนี้คือผมปรับแบบสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพก็จะได้ตามที่เห็น ในส่วนของโทรศัพท์ภาพอาจจะไม่ได้สวยเท่านี้นะ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ของ PC อีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่าคือมันเจอคนที่เล่นในโทรศัพท์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนภาษาก็คืออันนี้ครับ language ตรงนี้ฮะกดเข้ามานะครับ ก็เปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับ ส่วนเสียงพูดก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ตามนี้เนาะมีเป็นภาษาเกาหลีกับภาษาอะไรเนี่ยญี่ปุ่นมั้งนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะ เนาะส่วนตรงนี้นะครับก็ ลองกดเข้ามาดูนะครับ มันจะมีในส่วนของ NPC ต่างๆนะครับ NPC ที่ขายยาก็มีนะเนี่ยกดเข้ามาดูครับ ตรงนี้หรือเปล่าว่าขายยาเดี๋ยวก่อน กดเข้ามาดูก่อนนะฮะ นี่ไงตรงนี้เป็นตัวขายยานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรกระสุนวิญญาณป่ะนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยเราสามารถมาซื้อได้จากตรงนี้นะครับ ซื้อยาซื้ออะไรก็ซื้อจากตรงนี้เลยนะครับ เราแค่กด add นะครับ แล้วก็เนี่ยเลือกเอาว่าจะซื้อกี่ขวดนะครับ สมมุติผมจะซื้อ100 ขวดผมก็ซื้อไปเนี่ยฮะแล้วก็กด confirm นะครับ ตัวเกมนี้มีในส่วนของน้ำหนักด้วยนะเห็นไหมมันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำหนักเราเกินขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาฝากได้นะครับ มันจะมีที่ฝากอยู่นะครับผม ที่ฝากของฝากอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เพราะว่าเป็นรูปกล่องนะครับ เราก็สามารถที่จะวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะไปฝากของกับเขาได้นะครับผม นะวิ่งไปแล้วเห็นไหม ตามนี้นะครับ ภาพสวยจริงๆอ่ะเกมเนี้ยยอมรับนะครับว่าภาพสวยมาก นี่ครับ ก็กด ฝากได้เลยครับ ว่าเราจะฝากอะไรอะไรเงี้ยนะครับนี่ฮะมันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ก็กด add ใส่เข้าไปนะครับผมจะฝากอันนี้ลองดูดินี่ฮะก็กดได้เลยนะครับ ก็ฝากใส่เรียบร้อย มันก็จะฝากแล้วแค่นั้นเองนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือ quest นะครับ quest ผมยังไม่ได้ไปทำนะฮะเนี่ยเราจะรับ quest อื่นๆ นอกจากนี้ก็รับได้นะ มันจะมีแบบตรงนี้ครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวในส่วนของเทพธิดาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยไปหาเขานะครับ จะมี quest อะไรหลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี quest อะไรทำแล้วในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหาไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่เป็นรูปปั้นเทพธิดาอันนี้เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะรับ quest อื่นๆต่อไปนั่นเองนะครับ นี่ฮะ มันจะมี quest ให้เราทำอยู่นะครับ ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบตีบวกด้วยนะลืมบอกไปนะครับ ระบบตีบวกก็กดเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็กด เนี่ยครับเลือกในส่วนของเนี่ยมันจะมีใบตีบวกอยู่นะครับ ก็ลองเลือกดูครับ กด double click ทีหนึ่งนะครับนี่มันจะขึ้นมาสมมติเราจะตีบวกอาวุธเนาะอันนี้มันเป็นของบวกอาวุธนะครับ ก็กดบวกไปนี่ครับ เห็นไหมบวกไปเลย นี่เอาบวก3เอาสักบวก5กัน นี่ครับ นี่เรียบร้อยแค่นั้นเองนะฮะอันนี้บวกอะไรวะเดี๋ยวดูก่อนอ๋อบวกในส่วนของ อุปกรณ์สวมใส่นะครับเนี่ยก็บวกได้เหมือนกัน นะครับ แค่นั้นเองนะครับผมก็ลองมาบวกกันดูนะครับแล้วก็ของอื่นๆนะครับก็ลองเข้ามา ดูแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรไงบ้างนะครับผมก็รู้พอสังเกตพอนิดๆหน่อยๆนะครับผมคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตัวเกมนะครับตัวเกมก็จะมีระบบพวกนี้ฮะระบบ craft นะครับลง dungeon ได้นะครับมีร้านขายตลาดกลางมี clan มีอะไรเหมือนกับเกม MMO ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับระบบ craft เข้ามาดูหน่อยนะครับระบบ craft นี่ฮะแล้วก็มาดูได้ครับนี่ครับว่าเรา craft อะไรได้บ้างเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเรามีของหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วยนะครับทีนี้สมมุติว่าของที่เราจะหาเนี่ยเราจะหาได้จากไหนเราก็กดทีหนึ่งนะครับผมกดดูนะครับมันจะมีบางอันเนี่ยมันจะเป็นซอสแบบนี้ครับให้เราไปหาได้นะครับกดไปนี่ฮะมันจะมีบอกแล้วว่าคุณจะไปหาจากไหนยังไงบ้างนะครับแล้วก็แค่กดไปแล้วมันก็จะพาเราไปแล้วนะครับผมแค่นั้นเองนะจ๊ะโอเคนะโอเคแหละนะครับสำหรับตัวเกมผมเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ใครที่สนใจนะครับสามารถโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับมันเปิดของเกาหลีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็รอต่อไปว่าจะมีภาษาไทยไหมนะครับถ้ามีเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะจ๊ะว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนจ้า